เปลี่ยนหัวแมกนีตอน นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยน แต่ว่าเป็นการ แกะนะครับ สอนแกะ อันนี้เกิดจาก ตรงเนี้ย แผ่น แผ่นที่มันกันของแมกนีตอนนะครับ แผ่น ความร้อนที่ก่อนที่จะปิดรูตรงนี้ไว้เนี่ย นะครับ อยู่ด้านใน อยู่ด้านในตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้ว แมกนีตอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ รูนี้ ตัวเนี้ยหัวแมกนีตอนเนี่ยเนี่ยเกิดการไหม้ นะครับไหม้ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยคือเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอเราปิดประตูปุ๊บเนี่ย ปิดปิดประตูนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยไฟมันจะออกมาตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เนี่ย แผ่นความร้อนตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ เปลี่ยนหัวนะครับ อันนี้ผม แกะคร่าวๆแล้ว แกะ แกะคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมต้องใช้ เท้าช่วยละกัน อันนี้แกะคร่าวๆแล้วนะครับ เอาอันเนี้ยหมุน นะหมุน หมุนซ้ายหมุนขวานะ แล้วก็ ใช้ไขควงเนี่ย ไขควงแบนเนี่ยงัด นะครับนะ ตั้งกล้องไว้ก่อน ครับนี่ แกะ ไขควงหมุนแล้วก็งัด ดูนะครับค่อยๆงัดไปเรื่อยๆไขควงแบนงัด แล้วก็ใช้ครีมเนี่ยหมุน อ่านี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยหลุดออกมาแล้วหลุดมาแล้วปรับโฟกัสไม่ได้อ่ะนี่นะครับ ก็แกะออกมาแล้ว อันนี้เป็นหัวแมกนีตอน นะครับจุดนี้ จุดเนี้ยที่มันไหม้ จะครอบอยู่แบบนี้นะ เวลานั้นก็หมุนหมุนออก เอาคีมหมุนหมุนหมุนแล้วก็เอาไขควงงัดงัดร่องนี้ งัด แล้วก็ออกมาก็เป็นแบบนี้ หัวนี้เขาเรียกว่าปอกนะครับปอกแมกนีตอนเราก็ไปซื้อตัวนี้มาประมาณยี่สิบสามสิบบาท นะซื้อซื้อมาเปลี่ยนใหม่ อ่าครับ เดี๋ยวรอซื้ออะไรพวกนี้แล้วก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้แล้วก็จะประกอบคืน นะครับ อาการนี้ก็คือ แผ่นความร้อนตรงนี้ นี่ ไหม้แล้วก็ตรงเนี้ยปอกแมกนีตอนไหม้นะครับ แล้วก็จะต้องการเปลี่ยนใหม่ อันนี้นะครับเป็นแผ่นไมก้า แผ่นไมก้าความร้อนนะครับ ก็ เกิดจากการใช้งานตอนที่ เวฟเวฟของที่เป็นโลหะเป็นพลาสติกใสเป็นฟอยล์เป็นอะไรเงี้ยแสงมันเกิด นะครับมาทำให้แผ่นไมก้าเนี่ยแผ่นไมก้าของไมโครเวฟเนี่ยละลาย ไหม้ นะแล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันจะ ทำให้มีประกายไฟเนี่ยพุ่งออกข้างซึ่งจากตรงนี้มันไหม้แล้วก็ พังที่ปอกปอกไมโครเวฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตัด นะผมก็จะทาบตัด ตัดอันนี้ก็เอาแผ่นเก่ามานะครับแล้วเราก็ตัด ทาบ เราตัด ครับ
หน้าวิไลปักเอ้ยไฟที่มีก็น่าจะมีอยู่แค่
อันนี้ตัด
ป้อมยามหรอมั้ง
ตัดธรรมดานะไม่ไม่ไม่ได้ใช้อะไรมากก็แค่ คัตเตอร์กรรไกรนะครับหรือจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ อันนี้แผ่นเต็มๆจะซื้อมาซื้อเป็นแผ่นนี้แผ่นละประมาณอันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นหัวปอกแมกนีตอนตัวเก่า ครับที่ไหม้นี่ ไหม้ตรงนี้ นะครับอันนี้เป็น แผ่นไมก้าแผ่นไมก้าความร้อนของ ไมโครเวฟที่มันไหม้ไปนะครับที่มันไหม้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับปอกนี้ นะครับปอกแมกนีตอนแล้วก็แผ่นนี้คือเป็นแผ่นไมก้าผมอันนี้ผมตัดเองนะครับซึ่งเอาทาบจากแผ่นเก่า อันนี้เป็นแผ่นใหม่ที่ซื้อมานะครับเป็นแผ่น ใหญ่แล้วเรามาตัดเอาเอง นี่นะครับจะเป็นการแกะตัวแมกนีตอนเพื่อเปลี่ยนปอก ตรงนี้ มีน็อต หนึ่งตัว สองตัวนะครับ อันนี้ สามตัวนะครับแค่นี้แล้วเราจะแกะตรงนี้ออกมานะเดี๋ยวผมจะ ถอดออกมาก่อน อันนี้เป็น หัวแมกนีตอนเก่านะครับที่อยู่นี่ เทียบอยู่นี่ นะ นะครับแล้วก็ถอดออกมา อันนี้เป็นตัวเก่า ส่วนนี้เป็นหัวแมกนีตอนใหม่ นะครับก็เดี๋ยวยัดเข้าไปสวมเข้าไปในนี้ นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนหัว อ่ะนะครับต่อไปก็ จะทำการทดลอง นะจากหลังจากที่เปลี่ยนปลอกแมกนีตอนแล้วแล้วก็ เปลี่ยนแผ่นไมก้านะครับ ทดลอง นี่นะครับแผ่นไมก้าที่เปลี่ยน อ่ะเอาน้ำ ใส่เข้าไป ก็ปิด อ่ะแล้วก็ปรับนะครับ มาดูประกายไฟ อ่าประกายไฟตอนนี้ไม่มีแล้วนะ นี่ก็รอระยะเวลา อันนี้ผมปรับไปที่แปดร้อยวัตต์สูงสุดเลย นะครับ ตั้งไว้ประมาณหนึ่งนาที ดูดิน้ำจะร้อนหรือไม่ อ่า ได้แล้วนะครับ เปิดก่อน อ่า นี่นะครับ ก็ ควันขโมง อ่า ใช้งานได้ตามปกติ <coughs> อันนี้ก็แผ่น ไมก้า